สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเดิมครับ กับ ช่องศุภกานต์สมุนไพรครับ ช่องน้องใหม่นะครับ
ครับ
วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมว่านเครือเขาหลงนะครับ จะเป็นยังไงเชิญตามไปดูเลยครับสำหรับเครือเขาหลงตัวเมียครับดอกจะเป็นสีม่วง คล้ายๆดอกผักบุ้งอะครับ เป็นสีม่วง ต้นมันจะเป็นเครือครับ ดอกสีม่วงสวย สวยงาม เถาวัลย์หลง เครือเขาหลง เครือหมาหลง คือชื่อเดียวกัน เป็นไม้อาถรรพ์ในธรรมชาติ เป็นไม้มงคล เชื่อกันมาแต่โบราณของไทย เครือเขาหลงเป็นว่านให้เครือเขาหลงเป็นว่านให้คุณเสน่ห์เมตตามหานิยมอย่างแรง ด้วยการใช้เถาหรือใบแห้งพกติดตัว จะให้คุณเสน่ห์ใครเห็นใครชอบ ใครเห็นใครหลงใครรัก เกิดความนิยมชมชอบ เครือเขาหลงเป็นไม้มงคลเหมาะสำหรับปลูกไว้หน้าบ้าน ซุ้มประตูหน้าบ้าน หรือตามร้านค้าร้านขาย ผู้ใดผ่านไปผ่านมา เห็นแล้วจะเกิดความหลงไหลความนิยมชมชอบในสินค้าร้านค้าร้านขายของเราเงินทองจะไหลมาเทมา เขาเชื่อกันมาอย่างนั้นนะครับให้เห็นชัดๆนะครับ นี่คือเครือของว่านเถาหลงครับ เรียกว่าว่านก็ไม่ผิดนะครับ
ครับ เรียกว่านได้ครับ
เรียกว่านได้ครับ น้องติ๊กบอกครับ นี่ครับ ดูลักษณะเครือเป็นเครืออย่างเงี้ย
เขาเป็นชนิดตัวเมียครับ
นี่แหละครับ เครือเขาหลงจะมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ
ละ ครับผม
ชนิดนี้เป็นชนิดตัวเมียครับ ตัวเมียจะมีดอกออกมาอย่างเงี้ยครับ ดอกจะสวย เดี๋ยวนะครับ
ครับ
นี่นะครับ
ครับดอกสวยงามครับสีม่วง
ดอกสวยงามสีม่วง
เหมือนดอก
ดูเผินๆก็คล้ายๆดอกผักบุ้งอะครับ
ใช่ครับ
ครับ ครับให้ดูหลายๆต้นนะครับ ต้นนี้ก็ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับ
มีแมลงกัดนิดหน่อย
แต่ ตรง ช่อดอกมีแมลงเข้าไปกัดนิดหน่อย ครับ เนี่ยครับ สมัยนะครับ เนี่ย ใบนี้พก ติดตัวไป ที่ไหนทำให้คน นิยม
ชมชอบครับ
ชมชอบเรา หลงเสน่ห์เลยครับเหมือนชื่อเลย ในสมัยโบราณ จะเป็นไม้อาถรรพ์นะครับถือเป็นไม้อาถรรพ์ เพราะว่า มันเกี่ยวกับความ นิยมชมชอบ
คนความเชื่อ
คนความเชื่อคนรักคน
มีเทวดารักษาต้นไม้ชนิดนี้ครับ
ในความเชื่อเขาบอกว่ามีเทวดา รักษาต้นไม้ชนิดนี้อยู่ครับ
เป็นไม้อาถรรพ์ในธรรมชาตินะครับ
เครือเขาหลงนะครับ ครับวันนี้เราก็ได้มาพาท่านผู้ชม มาพบกับไม้ อาถรรพ์ ไม้มงคลที่ใช้ ปลูกไว้ในร้านค้า พกใบพกติดตัวทำให้คน รักคนหลงนิยมชมชอบในตัว นะครับ วันนี้ขอ จบที่เครือเขาหลงครับสมุนไพร ที่ผมได้พูดกล่าวมาแล้วครับ คลิปหน้าจะพาท่านผู้ชมไปชมสมุนไพรชนิดอื่นๆบ้างนะครับ วันนี้ขอหยุดไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เอาผมจ่าบนองมาอยู่เนาะ